คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันพุธที่ 1 มีนาคมนะครับมาตอบคำถามครับเรื่องบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะครับหลายคนยังมีข้อสงสัยกันอยู่นะครับวันนี้เริ่มมีการตรวจสอบสิทธิ์แล้วว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านก็จะขึ้นแบบนี้ถ้าไม่ผ่านก็ขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ อันนี้เรื่องพร้อมเพย์นะเรื่องพร้อมเพย์ใครมีพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนก็ติ๊กไปใครไม่มีก็ติ๊กไปเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าบัญชีพร้อมเพย์มันสำคัญยังไงนะครับ การยืนยันตัวตนหลังจากที่เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันตัวตนใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงใบเดียวที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดใครยังไม่เป็นสมาร์ทการ์ดก็ไปทำใหม่นะครับแล้วก็รีบไปยืนยันตัวตนให้ทันภายในวันที่ 26 มีนาคมนี้เพราะว่าถ้าเรายืนยันตัวตนได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะได้เงินแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์ได้เร็วเท่านั้นนะครับก็จะเริ่ม 1 เมษายนสำหรับรอบแรกนะฮะแล้วก็การยืนยันตัวตนต้องไปที่ 3 ธนาคารเท่านั้นนะครับก็คือกรุงไทยออมสินแล้วก็ธกส3ธนาคารนี้เท่านั้นในการยืนยันตัวตนไม่สามารถไปทำที่ตู้ ATM ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางไปด้วยตัวเองได้นะครับอาจจะเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงคนแก่ผู้สูงอายุนะครับก็สามารถที่จะมอบอำนาจนะครับให้ลูกหลานช่วยไปทำให้ได้นะครับขั้นตอนก็คือไปปริ้นเอกสารในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะปริ้นหนังสือมอบอำนาจแล้วก็เซ็นนะครับเวลาไปเนี่ยต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของคนที่ได้รับสิทธิ์ไปด้วยแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของเราที่เป็นผู้รับมอบอำนาจไปด้วยนะครับถ้าไม่มีเครื่องปริ้นไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะไปที่ร้านหรือไปที่ธนาคารแล้วก็เอากลับมาให้เซ็นนะฮะถ้าเซ็นไม่ได้ก็ปั๊มนิ้วมือนะครับส่วนใครที่เป็นผู้พิการก็ต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการไปด้วยนะฮะเอาสำเนาไปด้วยนะครับ ส่วนบัญชีพร้อมเพย์นะครับถ้าต้องผูกเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ก็ผูกได้ครับไปที่ธนาคารให้ธนาคารช่วยผูกให้บัญชีพร้อมเพย์สำคัญยังไงผมแนะนำอย่างนี้ ครั้งนี้เนี่ยเขาจะใช้รูดบัตรรูดเงินใช้เงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมครับแต่บัญชีพร้อมเพย์เขาให้เปิดเอาไว้เผื่อมีสวัสดิการด้านอื่นๆนะครับที่เขาจะโอนให้แล้วกดออกมาเป็นเงินสดได้เพราะว่าที่เราใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับมันจะมีสวัสดิการอื่นๆในอนาคตที่จะเข้ามาเหมือนก่อนหน้านี้นะครับจากเราได้200 300แล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีกอันนั้นกดได้นะครับแต่ครั้งนี้ได้300 บาทเท่ากันทั้งประเทศในอนาคตจะมีเงินเสริมเข้ามาให้อีกนะมันก็จะได้กดได้นะครับอันนี้คือความสำคัญของบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับการยื่นอุทธรณ์นะครับให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เข้าไปตรงยื่นอุทธรณ์แล้วกรอกรายละเอียดแล้วพอ ตรวจสอบเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านผิดเรื่องไหนเรื่องไหนที่ยังไม่ถูกต้องก็ให้กดปริ้นเอกสารด้านนั้นแล้วไปยื่นที่หน่วยงานนั้นๆนะครับนะก็คือถ้าเรื่องที่ดินก็ไปยื่นที่กรมที่ดินนะครับถ้าเรื่องไหน หน่วยงานไหนที่เขารับผิดชอบท่านไปยื่นที่หน่วยงานนั้นๆนะครับถ้ามี3เรื่องก็ต้องไป3หน่วยงานอันนี้ผมโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่มานะครับยังไงก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูเว็บไซต์อาจจะล่มหน่อยเพราะว่าคนเข้าเยอะนะครับแต่